นิทานเรื่องท้าวก่ำพร้ากับส่ยวขี้ลัก แต่กี้แต่ก่อนยังมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าท้าว Chansouk เป็นลูกกำพร้าพ่อแม่แต่ยังน้อยน้อย แต่ท้าว Chansouk เป็นคนดุหมั่น ฮักแม่และแม่ตู้ พร้อมกับช่วยเวียกครอบครัวทุกทุกมื้อทุกทุกวัน พอเมื่อ Chansouk ใหญ่ซอนบ่าว แม่ของ Chansouk ได้พามาฝากกับเศรษฐีอยู่ในเมือง เพื่อจะได้ร่ำเรียน และเศรษฐียังมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่านางหล้าสร้อย ญ้อนความดี ความดุหมั่น และความซื่อสัตย์ของท้าว จึงเฮ็ดให้เศรษฐีมีความสงสารคือกันกับลูกคนหนึ่ง นอกจากนั้น Chansouk ยังมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าบัวสี แต่ว่านิสัยแตกต่างกับท้าว Chansouk หลาย เพราะเลาเป็นคนขี้คร้าน มักง่าย เห็นแก่ตัว เวลาเศรษฐีบ่อยู่เลาก็มีแต่นอน บ่ช่วยเวียกคนอื่น อยู่ต่อมามีวันหนึ่งเศรษฐีเลยอยากรู้ว่าชายทั้งสองคนนั้นแม่นไผซื่อสัตย์ต่อตน เลยลองใจชายทั้งสอง เศรษฐีเลยเอาไหเงินไหคำที่เศรษฐีมีมาให้ท้าวทั้งสองทำความสะอาดพร้อมกับทุกคนอยู่ในเรือน ญ้อนความอยากได้เงินคำของเศรษฐีที่เอาออกมาในวันนั้น บัวสีจึงได้เข้าไปลักเอาไหเงินไหคำของเศรษฐีที่เก็บไว้ในห้อง แล้วเอาไปฝังดินไว้ที่หลังบ้าน สองวันต่อมาเศรษฐีได้เข้าไปกวดเบิ่งไหเงินไหคำในห้อง ปรากฏว่าไหเงินไหคำของตนหายไปสามไห เมื่อเป็นแนวนั้นเศรษฐีได้เอิ้นเอาทุกคนในเรือนมารวมกัน แล้วถามว่าแม่นไผไปลักเอาไหเงินไหคำในห้องไป แต่บ่มีไผตอบจักคน และในขณะนั้นบัวสีได้เว้าขึ้นว่า มื้อวานนี้ข้าน้อยเห็น Chansouk เข้าไปในห้อง และ Chansouk ได้เว้าขึ้นว่า ข้าน้อยได้เข้าไปแท้ แต่ข้าน้อยบ่ได้ลัก และบัวสีได้เว้าอีกว่า ถ้าบ่แม่นเจ้าแล้วจะแม่นไผเป็นคนเอาไป ເພື່ອຄວາມເປັນທຳ ເສດຖີເລີຍບອກວ່າ ຊັ້ນເຮົາມີວິທີທີ່ຈະພິສູດວ່າໃຜເປັນຄົນລັກ. ຈາກນັ້ນເສດຖີໄດ້ສັ່ງໃຫ້ທຸກຄົນໄປຫຍ້ຳເຂົ້າຢູ່ທີ່ວັດ ເພື່ອຫາຄົນທີ່ກະທຳຄວາມຜິດ. ເມື່ອໄປຮອດວັດ ເສດຖີໄດ້ສັ່ງໃຫ້ທຸກຄົນຫຍ້ຳເຂົ້າພ້ອມໆກັນ. ແລະທຸກໆຄົນຕ່າງພາກັນຫຍ້ຳເຂົ້າ ແລ້ວເສດຖີໄດ້ສັ່ງໃຫ້ທຸກໆຄົນຄາຍເຂົ້າອອກຈາກປາກ. ທຸກຄົນພາກັນຄາຍເຂົ້າອອກຈາກປາກພ້ອມກັນໝົດ, ແຕ່ເຂົ້າພັດຍັງຢູ່ເຕັມປາກຂອງບົວສີ. ຫຍ້ຳກໍບໍ່ໄດ້, ຄາຍອອກກໍບໍ່ອອກ, ກືນກໍບໍ່ລົງ. ບົວສີຈຶ່ງດຶງອອກແນວໃດກໍບໍ່ອອກ, ຈົນແຂ້ວຂອງບົວສີຫັກ ແລະ ລ່ອນອອກຈາກປາກ. ຈາກເຫດການໃນວັນນັ້ນ, ເສດຖີກໍໄດ້ຮູ້ແລ້ວວ່າໃຜມີຄວາມຊື່ສັດຕໍ່ຕົນແທ້ ແລະ ເສດຖີກໍໄດ້ຢາຍເງິນຄຳຈາກໄຫເງິນໄຫຄຳຂອງເສດຖີໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ໃນເຮືອນ. ສ່ວນຂອງ Chansouk ນັ້ນ, ເສດຖີໄດ້ເອົານາໃຫ້ໜຶ່ງຕອນ ພ້ອມກັບຍົກນາງຫຼ້າຊ້ອຍໃຫ້ແກ່ Chansouk ຕື່ມອີກ. ຫຼັງຈາກທີ່ແຕ່ງງານກັນແລ້ວ, Chansouk ແລະ ນາງຫຼ້າຊ້ອຍໄດ້ໄປຮັບເອົາແມ່ກັບແມ່ຕູ້ຂອງ Chansouk ມາຢູ່ເຮືອນນຳ. ສ່ວນເສດຖີນັ້ນແມ່ນດີໃຈ ແລະ ພູມໃຈໃນລູກເຂີຍຄົນນີ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ.